สวัสดีค่ะ พบกับบ้านเลขที่ 168 Channel by แม่สดอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ วันนี้จะพาไปทำเมนู ของคนลับแลนะคะ ของเมืองลับแล เมนูข้าวพันผักค่ะ เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบนะคะ แล้วก็วิธีการทำค่ะ ก่อนอื่นไปเก็บผักกันก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นผักบุ้งนะคะ พอดีว่าเอาเม็ดแช่น้ำแล้วก็มาโยนทิ้งไว้แถวข้างๆรั้วนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ไม่ได้แดดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็งามอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาผักบุ้งนะคะ ไปทำกันค่ะ ยอดอ้วนๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะยอดอ้วนๆเลยนะคะ เป็นผักบุ้งจีนค่ะ เราแช่น้ำแล้วก็เอาเมล็ดโยนข้างรั้วเลยนะคะ เขาก็จะขึ้นมางามมากเลยค่ะ เราใช้ไม่เยอะนะคะ ใช้แค่นี้ก็คงจะพอค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราจะผัดหรืออะไรแล้วก็มาเก็บใหม่นะคะค่ะไปเก็บอย่างอื่นเลยค่ะ ใช้ผักชีฝรั่งนิดหน่อยค่ะ อันนี้ก็มาเก็บในกระถางนะคะ จริงๆก็นอกรั้วก็มีอยู่เยอะอยู่ค่ะ อันนี้ก็ง่ายแล้วก็ปลูกไว้ตรงนู้นตรงนี้ก็สะดวกตรงไหนก็เก็บตรงนั้นนะคะ พอค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราเอาผักมาล้างแล้วเดี๋ยวจะไป เตรียมหั่นผักกันนะคะ แล้วว่าจะใส่อะไรบ้างค่ะ แล้วนี่กะหล่ำปีอยู่ในตู้เย็นนะคะอันนี้ซื้อมาค่ะไม่ได้ปลูกนะคะ ก็จะใส่ลงไปด้วยค่ะ ใส่ผักอะไรบ้างนะคะ ไปเตรียมกันเลยค่ะ หั่นผักชีฝรั่งให้เป็นฝอยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในแป้งค่ะ เราจะใส่พริกสดเข้าไปนะคะ แล้วแต่ความชอบค่ะ ใส่ผสมลงไปในแป้งนะคะ มันจะเผ็ดนิดๆค่ะ เราใช้พริกสด ที่ไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะ ใช้พริกเม็ดใหญ่ค่ะ 2-3 เม็ดก็พอนะคะ ใช้นิดเดียวค่ะ อันนี้ก็เป็นแป้งนะคะ ที่ซื้อสำเร็จรูปมาแล้วเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ ซื้อที่เมืองลับแลนะคะ แล้วก็จะมาเป็นก้อนๆ เราก็จะเอามาบี้แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้1คืนนะคะ หลังจากนั้นก็รินน้ำออกค่ะ พอตกตะกอนปุ๊บก็รินน้ำออก ตกตะกอนก็รินน้ำออกทำแบบนี้สัก 2-3 น้ำนะคะ ที่ทำแบบนี้เพราะว่าแป้งเป็นแป้งหมักสดค่ะ ที่เขาหมักมาแล้วเนี่ยเขาอาจจะใส่สารกันบูด เราก็จะมาล้างพวกสารกันบูดเนี่ยออกนะคะ ด้วยการแช่แป้งเองค่ะ พอแช่แล้วก็ผสมน้ำเข้าไปนะคะ ก็ความเหลวประมาณนี้นะคะเหมือนทำข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ แป้ง1กิโลมันเยอะนะคะ เรากลัวทานไม่หมดเราก็จะแบ่งผสมค่ะ แล้วก็ที่เหลือเราสามารถเก็บไว้ได้นะคะ ก็คือทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถทำในวันรุ่งขึ้นหรือวันต่อๆไปได้ค่ะ โดยการเปลี่ยนน้ำนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะผสมเนี่ยค่ะ ผสมผักชีนะคะ ฝรั่งแล้วก็พริกค่ะ ถ้าเราเผ็ดไม่มากเราก็ใส่พริกเล็กน้อยเข้าไปนะคะ ใส่เกลือนะคะ เกลือป่นค่ะเล็กน้อยนะคะ ชิมดูได้ค่ะทำอันนึงแล้วก็ชิมดูก่อนได้นะคะ แล้วก็คนอันนี้ก็คือส่วนผสมของแป้งนะคะ ส่วนวัตถุดิบอื่น เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะวัตถุดิบที่เราจะใส่ลงไปนะคะ หลังจากที่เราไล้แป้งแล้วก็จะมีหมูสับนะคะ เราก็หมักเองค่ะ ใส่กระเทียมพริกไทยแล้วแต่ความชอบนะคะ ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอก แล้วก็ปูอัด แล้วก็ครึ่งช่ายต้นหอม แล้วก็มีผักนะคะ ผักเราก็ใช้กะหล่ำปลีค่ะ แล้วก็ผักบุ้งที่ไปตัดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีค่ะโบโลน่านะคะ เราอยากทานอะไรเราก็สามารถใส่ลงไปได้ไข่ค่ะ ตีไข่ไว้แล้วก็วุ้นเส้นค่ะ ทานเนี่ยนะคะเหมือนกับทานสุกี้แห้งค่ะ คล้ายๆกันแต่เราจะได้แป้งสดแค่นั้นเองนะคะ ทานกับเนี่ยค่ะ น้ำซอสสุกี้ค่ะ หรือว่าซอสพริกนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้เป็นชุดหม้อนึ่งนะคะ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องครัวทั่วๆไปนะคะ เหมือนกับที่เราทำข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ ก็คือเนี้ยค่ะมีผ้าเขาจะมีให้เลยนะคะ มีผ้ามีหม้อนึ่ง แล้วก็มีที่ครอบค่ะ ชุดพวกนี้นะคะก็จริงๆก็คือที่เมืองลับแลก็มีขายนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ไปทานที่เมืองลับแลกันนะคะ เรายกมาทำที่บ้านเลขที่ 168 ค่ะ เดี๋ยวเวลาน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะคะ ต้องรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ค่ะหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเอาแป้งค่ะ มาไล้นะคะ ตรงปากหม้อนะคะ ที่กำลังเดือดๆเหมือนทำข้าวเกรียบปากหม้อ หลังจากนั้นก็ปิดฝาค่ะ ทิ้งไว้ประมาณสัก 30 วินาที หลังจากนั้นก็เอาไม้ชุบน้ำไม้ไผ่นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ พันไปกับไม้นะคะ พันออกไปข้างนอกค่ะ ปิดฝาไว้แล้วก็จะมาวางในภาชนะค่ะ รูดลงแบบนี้นะคะ เราจะได้ข้าวพันเปล่าค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เย็น อันนี้เราจะไปทานกับน้ำจิ้มนะคะ อันนี้น้ำต้องเดือดไฟต้องแรงนะคะ ตลอดเวลาค่ะ ต้องมีควันขึ้นมาจากข้างบนด้วยนะคะ วันนี้เราใช้เตาถ่านค่ะ ไม่ใช้เตาถ่านก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำข้าวพันผักนะคะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วเราเปิดฝาแล้วเราจะไล้แป้งนะคะ ใช้แป้งหนานิดนึงก็ได้นะคะ กว้างนิดนึง แล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ประมาณสัก 30 วินาทีนะคะ ค่ะ หลังจากครบแล้วเราก็เนี่ยค่ะ แป้งจะขาวๆแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ แล้วก็ไล้ไข่ต่อนะคะ ให้ทั่วค่ะ แล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ อีกประมาณสัก 10 หรือ 20 วินาทีนะคะหลังจากนั้นเราจะใส่ผักลงไปนะคะ พร้อมวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็จะใส่เครื่องนะคะ ที่เป็นเครื่องที่เราอยากจะทานอะไรเราก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ ประมาณ 2 นาทีนะคะ เราก็จะเอาไม้ไผ่นะคะ พันค่ะ ซ้ายขวานะคะ แล้วเพื่อจะห่อค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องทำอย่างเบามือนะคะ ไม่งั้นก็จะแตกเละไม่สวยค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ตะหลิวนะคะ ใช้ตะหลิวเนี่ยค่ะ ขึ้นทับอีกทีหนึ่งก็ได้ข้าวพันผักแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะเติมกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็กากหมูค่ะ ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ใส่ ผักชีค่ะ ทานคู่กับซอสพริกนะคะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับเมนูข้าวพันผักค่ะ แล้วก็มีแบบทำแบบ2อย่างนะคะ เป็นชนิดพันโดยที่ไม่ใส่เครื่องเอาไว้จิ้มกับซอสพริกนะคะ อีกชนิดหนึ่งก็คือ แบบห่อพันผักนะคะ ผักที่เราชอบเราก็ใส่ได้เลยค่ะ ทานกับน้ำจิ้มสุกี้นะคะ เป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะคะ เมนูนี้เป็นอาหารของเมืองลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ วันนี้เรายกครัวมาที่บ้านเลขที่ 168 ค่ะ ทุกท่านนะคะสามารถทำทานเองที่บ้านได้ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะในยุคโควิดแบบนี้นะคะ เราก็หาอะไรทำที่ดีต่อสุขภาพของเราเองค่ะ แล้วก็อิ่มอร่อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ